ว่าไงมึง กูมาวิ่งที่เดิม อืม เหมือนทุกวันแหละ มึงทะเลาะกับมันเรื่องเดิมอีกแล้วเหรอ เรื่องเดิมซ้ำๆเนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวกูโทรไปเคลียร์ให้
ภัยพิบัติระดับไหนที่จะเกิดขึ้นได้ในวันธรรมดา
ว่าไงมึง
ภัยที่มากระทบหู
จากหมื่นลำธารจากม่านหมอกหนาโค้งเอ้ยไล่มาฟันฝ่าเส้นทางที่ขวางกัน เอื่อยละมุนเชื่อมฟ้าเข้าหากันเชื่อมสายสัมพันธ์พาความใฝ่ฝันไปสุดคะเน กี่ดอยกันดารกี่ย่านพงไพรโค้งเอ้ยไล่ไปสู่ถิ่นแดนไกลที่วาเว ผ่านลมพุนคุณเข้าสู่ทะเลโค้งเอ้ยไล่เทฝ่าเถือกทิวหนาวเจ้าจากมา ไหลหลังตระการสาดซ่านเป็นฟองโค้งเอ๋ยไหลล่องสู่ถิ่นแหลมทองท่องทารา ได้อุ้มชูชุ่มใจให้พฤกษาสายเอ๋ยหลังมาหนาวแห่งศรัทธาให้พี่น้องเรา ทอดข้ามเขตแดนไปสุดแผ่นดินโค้งเอ๋ยไหลรินไม่สิ้นสางซาชั่วฟ้ามีดาวลายหลากเผ่าพันธุ์อยู่ร่วมกันมานานเนา โค้งเอ๋ยไหลพราวสู่ฝากฝั่งฝันอันสมบูรณ์
สุดแบบสดชื่น
ภัยที่มากระทบปาก
มึงทะเลาะกับมันเรื่องเดิมอีกแล้วเหรอ เรื่องเดิมซ้ำๆเนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวกูโทรไปเคลียร์ให้
กูโทรไปเคลียร์กับมันแล้วนะ เออ พอได้สักทีเหอะ มึงก็ตาสว่างได้สักที
ตาสว่าง
ตาสว่างสักที
ภัยที่มาถึงตัวโดยเราไม่ใส่ใจ
ของที่เชียงรายเนี่ยเมื่อวานนี้ค่าฝุ่น
ว่าไงมึง
พีเอ็ม สองจุดห้า เนี่ยพุ่งเกิน ห้าร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้วนะคะ
กูมาวิ่งที่เดิม
ปัจจัยหลักๆเนี่ยก็มาจากในพื้นที่ค่ะยังคงมีการเผาป่าและในพื้นที่ไม่พอนะคะควันไฟป่าจากประเทศเพื่อนบ้านถูกลมพัดเข้ามาซ้ำเติมสถานการณ์อีกค่ะ
อืม เหมือนทุกวันแหละ
พบว่ายังมีปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กปกคลุมพื้นที่อย่างเห็นได้ชัด ทำให้คุณภาพอากาศมีผลกระทบต่อสุขภาพหลายวันแล้วนะคะ วัดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สูงที่สุดใน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้กระทบหนักจริงๆก็สุขภาพของประชาชนนะคะ
โรงพยาบาลแม่สายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับพบผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจมากที่สุดในจังหวัดเชียงรายมีผู้ป่วยมากถึงสามร้อยเจ็ดสิบสองคนส่วนใหญ่มีอาการแสบจมูกเจ็บคอ และทั้งจังหวัดเชียงรายนะครับพบผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจมารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วกว่า สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คนในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ สาเหตุที่จังหวัดเชียงรายมีผู้ป่วยทางเดินหายใจเพิ่มมากขึ้นก็มาจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละครับ
สุดแบบสดชื่น
ใส่ตอนนี้ทันไหม?